สวัสดีครับ ผมพันเอกนักรบหมื่นแก้ว ที่ปรึกษาโรงเรียนทหารสรรพาวุธ แล้วก็ รับตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทหารสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ที่มีโปรแกรม สหกิจศึกษา ในครั้งนี้นะครับ ทางโรงเรียนทหารสรรพาวุธก็ได้รับนักศึกษาไปแล้วจำนวนสองครั้งนะฮะสองรุ่นนะครับ ซึ่งได้ไปช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนทหารสรรพาวุธในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning ซึ่งในปีที่ผ่านมา ผลงานของนักศึกษาก็ทำให้โรงเรียนทหารสรรพาวุธนะครับ ได้รับรางวัลการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning ซึ่งตอบสนองตามนโยบายของกองทัพบกนะครับ และในปีนี้ก็ได้รับความกรุณาจาก ทางมหาวิทยาลัยก็ส่งนักศึกษาไปอีกหนึ่งคนนะครับ ก็ได้ช่วยกันพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ซึ่งทำต่อจากปีที่แล้ว และในขณะเดียวกันก็ ทำพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นอีกในเรื่องของ Unit School ในการทำ สื่อการเรียนการสอนเพื่อ สอนให้กับครูอาจารย์ในการทำสื่อเพื่อสำหรับใช้ในการเรียนการสอนสำหรับ ในปีนี้ก็ได้รับความกรุณาจากมหาทางมหาวิทยาลัยได้ส่งนักศึกษามาช่วยดำเนินการในสามเรื่องนะครับ ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการพัฒนา จากของเก่านะที่มีข้อบกพร่องอยู่นะครับ ก็ทำให้มันดีขึ้น เรื่องที่สองก็ทำใน ในเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่องไป เนื่องจากว่าวิชาในการเรียนการสอนของโรงเรียนทหารสมมุติมีค่อนข้างเยอะ และมีเทคนิคในรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำต่อ และในเรื่องที่สำคัญที่สุด ผมถือว่าเป็นสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า เอามาช่วยในการทำ สื่อการเรียนการสอนที่ใช้ในการผลิตสื่ออีกทีหนึ่งให้กับครูอาจารย์ ซึ่งผมถือว่าเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญ เนื่องจากว่าถ้าในอนาคตไม่แน่นะครับว่าต่อไปทางมหาวิทยาลัยไม่ได้มีโครงการหรือโปรแกรมสหกิจศึกษาอีกทางโรงเรียนทหารสมมุติก็จะได้เหมือนกับว่าพึ่งตัวเองได้นะครับครูอาจารย์จะได้มีความรู้ในการทำสื่อการเรียนการสอนเพื่อใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือสามเรื่องตรงนี้นะครับทำให้โรงเรียนทหารสรรพาวุธได้ รับรางวัลหรือได้รับการประเมินจากคณะอนุกรรมการของกองทัพในเรื่องของงานประกันคุณภาพการศึกษา ในเรื่องของการใช้การสื่อสื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning นะครับ ได้คะแนน ดีมากนะครับ อยู่ในฐานดีมากคือ สี่จุดแปดห้า จากเต็ม ห้า นะครับ ก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ